สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับสุกัสนะคะในช่อง Sugus Review นะคะวันนี้ก็อยู่ในช่อง Sugus Review นะเพราะว่าที่ไปช่องแล้วก็แบบเคยบอกแล้วว่าจะมาลงช่องนี้เป็นบางส่วนนะคะวันนี้จะมารีวิวสไลม์นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็อาจจะเห็นกระจกตรงนี้หน่อยนะคะถ่ายใกล้ๆกระจกนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะกล้องมันไม่ซูมเลยอะ โว้ย นี่นะคะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้นะคะเขาบอกว่า Made in China เอา ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะไร ก็ต้องเป็นจีนนะคะเพราะว่า Made in China นะ นี่นะครับ คือสลามอันนี้สุกัสทำเองนะคะแต่ว่ามันมีสลามของมันอยู่แล้วแล้วก็ทำเองก็มาใส่นี่ เห็นไหมเป็นสีมุกด้วยทำเองนะคะทำจากอายแชโดว์ ใช่ป่ะเออใช่ เสียงจิ้มฟินด้วย มันจะใสๆแล้วก็เป็นสีมุกๆนะคะ นี่ จิ้มฟินด้วย แต่มันก็ค่อนข้างติดมือนะถ้าเราเอาออกมาหรือว่ายืด แผ่บาง สีมุกสวยมากเลยอ่ะ ใส่อายแชโดว์อ่ะ ใส่เยอะพอสมควร เพราะว่าถ้าใส่น้อยมันจะไม่ค่อยเป็นสีมุกขนาดนี้นะคะ โอเคเราไปดูกระปุกต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะก็เป็นสีมุกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าดูอย่างนี้มันจะยังไม่มุกนะ อันนี้ก็ ติดอยู่หน่อยๆเวลายืดนะคะมันจะเป็นสีมุก นี่ไงสีมุก ใส่อายแชโดว์เหมือนกันนะคะ เนื้อมันจะแน่นกว่าตะกี้อยู่นิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างติดมืออยู่ ถ้าเอามานวด ชึบโอ้ นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะสีอ่อนกว่าอันตะกี้นะคะแต่ว่าในกล้องมันจะโทนเดียวกันเนาะ หรือว่าอ่อนกว่า นิดนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแสงมันส่องนะคะมันจะทำให้สลามสีของเราเปลี่ยนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง โอ๊ย ขอโทษนะคะ อันนี้ทำเองนะคะตะกี้ก็ทำเองนะคะ ก็ถ้า อ่ากล้องเอียงไปเอียงมาก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรไดฟุกุที่เราเคยสอนทำไปนะคะ ในช่อง Candy Sweet นะคะ ก็อาจจะไม่มีเสียงหน่อยนะคะ ยืดอยู่เลย โอ้ย โอ้ย เจ็บ พูดไม่ทันขาดคำนะคะ ยืดอยู่เลย ปึก ขาดเลย นี่มีเสียงอยู่ อันนี้จะออกสีฟ้านิดๆนะคะ แอะ ติดโต๊ะอีก